สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้เราจะมาตอนกิ่งอาไผ่เฉียงรุนนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปต้นพันธุ์ให้พี่ๆได้ชมกันก่อน ที่เห็นห้าต้นนี้ก็คือเป็นของปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแรก ตัวนี้จะเป็นชุดที่สองถัดมา หน่อ หน่ออ่าที่แทงขึ้นมาใหม่นะคะ รู้สึกว่าจะลำใหญ่กว่ากอแม่นะคะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะใหญ่ไหม เนื่องจากว่าเป็นกอแม่ก็ช่วงโคนเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วเขาก็จะเลี้ยวลึกลงมา ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจ สอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์กับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ดูกิ่งของเขา กิ่งใหญ่เลยนะคะ ชุดนี้ รากมาแล้วนะคะ รากดีนะคะ เดี๋ยวจะมา อ่า ตัดกิ่งใบที่เล็กๆออกนะคะ ตัดแต่งลำต้นเขาแล้วก็ตอนกิ่ง สำหรับพี่ๆที่สนใจก็ทางสวนจะอัปเดตข่าวสารให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพจสวนไว้แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง Youtube นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden หรืออยากจะสอบถาม เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ของทางสวนก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ไผ่เฉียงรุน สวนธนภัทรสกลนครค่ะ